กลับมาติดตามช่วงสุดท้ายของรายการกันนะครับ พูดถึงตลาดหุ้นไทยในช่วงสัก 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเกิดเรื่องของปัญหาความเชื่อมั่นของนักลงทุนที่มีต่อบริษัทจดทะเบียนกันหลายต่อหลายเคสทีเดียวนะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะชวนผู้จัดการกองทุนมาร่วมพูดคุยในหัวข้อว่าอยากจะให้ช่วยหาของดีว่ายังเหลือในตลาดหุ้นไทยอยู่หรือไม่มากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวไปคุยกันกับคุณประภาส ตันพิบูลศักดิ์นะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารการลงทุนของบลจ.ทาลิสนะครับอยู่ในสายคุยกับเราสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะคุณประภาสคะหลายคนบอกว่าช่วงนี้เนี่ยตลาดหุ้นไทยนะคะนอกเหนือจากประเด็นที่อาจจะมองในเรื่องของเศรษฐกิจหรือว่าภาพของการปรับตัวลดลงแล้วเนี่ยนะคะยังมีประเด็นความท้าทายครั้งใหม่เกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพบริษัทจดทะเบียนด้วยเรามองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ครับก็ผมคิดว่าก็คงเป็นเรื่องปกติของตลาดหุ้นนะครับ ที่ ในบางช่วงบางเวลาก็จะมีข่าวร้ายในเรื่องของตัวปัจจัยพื้นฐานของบริษัทต่างๆนะครับ ซึ่งผมคิดว่า ในอนาคตก็จะมีเหตุการณ์ที่ซ้ำๆรอยอย่างที่เคยเกิดมาเกิดขึ้นอีกนะครับ
ครับ
ดังนั้นผมคิดว่าในแง่ของการที่จะต้องลงทุนในแง่ของการศึกษาปัจจัยพื้นฐานก็เป็นสิ่งที่จำเป็นและก็สำคัญมากนะครับ และขณะเดียวกันก็การกระจายการลงทุนก็มีส่วนสำคัญเช่นเดียวกันนะครับ
อืม
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ ถ้าเราดูในหลาย ๆ วิกฤตเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิกฤตรอบที่ผ่านมาเรื่องโควิด ถ้ายังจำกันได้นะครับ
ครับ
ตอนที่ดัชนีหล่นลงมาต่ำกว่า1,000 จุดเนี่ยที่เราเห็น 900 กว่าจุดแวบๆนะครับ ตอนนั้นเนี่ยมูลค่าทางบัญชีของตลาดหุ้นไทยเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 850 บาท นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าคิดดัชนีตอนที่ตกต่ำลงมาจากพันกว่าจนมาเหลือ 900 กว่าจุดเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยตลาดหุ้นไทยถ้าเปรียบเทียบเอาดัชนีราคาหุ้นเปรียบเทียบกับมูลค่าทางบัญชีของตลาดหุ้นไทยแล้วเนี่ยก็จะอยู่สักประมาณ
ครับ
1.2 เท่า
อืม
นะครับ วันนี้เนี่ยเราผ่านเหตุการณ์โควิดมาประมาณ 5 ปีนะครับ มูลค่า ทางบัญชีของตลาดหุ้นไทยเนี่ยเพิ่มขึ้นจาก 850 เนี่ยมาเป็นตัวเลขกลมๆขึ้นมา 200 บาทครับ
ครับ
ขึ้นมาประมาณ 1,050 บาทนะครับ
อืม
ดังนั้นตอนนี้ดัชนีเกือบ 1,300 เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 1.2 เศษๆเช่นเดียวกันละ
อาใกล้กันแล้ว
นะครับ ดังนั้นตอนนี้เนี่ยก็ผมคิดว่าใกล้กันละดังนั้นถ้ามองในมิติของนักลงทุนระยะยาวเนี่ย ผมคิดว่าระดับราคาณแถวๆนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าเรามองไปอีกสัก 5 ปี
ครับ
นะครับ มูลค่าบุ๊กของตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็จะขึ้นจาก 1,050 บาท เป็นประมาณสัก 1,250 บาทโดยประมาณ
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยดัชนีประมาณเกือบ
ครับ
1,300 ก็เหลืออยู่แค่1เท่าเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งถือได้ว่าต่ำมากนะครับดังนั้นถ้ามองไปแล้วเนี่ยผมคิดว่า
อืม
ตลาดหุ้นไทยณดัชนีแถวนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าเหมาะสมแล้วก็น่าที่จะ ซื้อสำหรับการลงทุนระยะยาวครับ
ครับแต่ก็แน่นอนเราคงจะไม่ได้ซื้อแบบหว่านแหไปทั่วหรือว่าซื้อทุกตัวเนี่ยนะครับในมุมของผู้จัดการกองทุนบริษัทดีๆหุ้นดีๆยังเหลือในตลาดหุ้นไทยอยู่มากน้อยแค่ไหนครับ
ยังมีเหลืออยู่นะครับแล้วก็เหลืออยู่มากทีเดียวนะครับแล้วก็ถ้าดูไปแล้วเนี่ยใน หลายสิบปีที่ผ่านมาการที่เศรษฐกิจเติบโต 7% 5% 3% แล้วก็ตอนนี้มีนักวิเคราะห์มองว่าในอีก10ปีข้างหน้าเศรษฐกิจไทยอาจจะเติบโตในระดับประมาณสัก 2% หรืออาจจะต่ำกว่าได้นะครับและถ้าเศรษฐกิจเติบโตในระดับ
ครับ
2% หรือต่ำกว่านั้นเนี่ย ผมคิดว่าการลงทุนใน บริษัทที่มีกระแสเงินสดดีๆนะครับแล้วก็มีประวัติของการจ่ายเงินปันผลในช่วง5ปีที่ผ่านมาเนี่ยแข็งแรงนะครับแล้วก็ มีแนวโน้มที่ว่าถึงแม้ธุรกิจอาจจะไม่โตเยอะแต่มีแนวโน้มที่จะจ่ายเงินปันผลในระดับสูงเนี่ยผมคิดว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยมีอยู่เพิ่มมากขึ้นพอสมควรนะครับแล้วก็ถ้ามองไปเนี่ยถ้าเราคิดว่าเศรษฐกิจจะเติบโตสัก 1.5 ถึง 2% ถ้าเราลงทุนในหุ้นที่จ่ายเงินปันผลในปีนี้นะครับได้สักประมาณ 4-5% เนี่ยผมคิดว่าน่าสนใจมากนะครับ
อืม
แล้วก็ยังพร้อมกับอาจจะมีกำไรเติบโตได้บ้างเล็กน้อยนะพอมองไปในอนาคตแล้วผมคิดว่าการลงทุนในหุ้นที่มีประวัติศาสตร์การจ่ายปันผลที่ดีอย่างต่อเนื่อง
ครับ
น่าจะเป็นกลยุทธ์และยุทธศาสตร์ที่ดีครับ
ค่ะได้เลยค่ะก็ให้คุณผู้ชมได้ไปวางแผนการลงทุนกันนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับพี่ประภาสครับ
ครับยินดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ